เอ้าทุ่นนอนนะครับ มีอาการนะครับโอ้โห ไปแล้วครับโอ้โหไอ้บ้า ไหวไปแล้วนะครับหลุดมือนะครับ สวัสดีนักตกปลาทุกท่านนะครับวันนี้หลิวปีศาจจะมาตกหลิวเปอะนะครับให้ดูนะครับอุปกรณ์ที่ใช้วันนี้ก็มี stopper นะครับเราใช้สองตัวนะครับตัวบนตัวล่างนะครับทุ่นนะครับขอเบอร์ห้านะครับสองขอนะครับแล้วก็สายเอ็นสี่ปอนด์ครับเช่นเดิมครับ ไปชมกันครับวันนี้ สุดสายว่างคันเลยครับ ไม่โดนนะครับโอ้โห โดนนะครับหลุดครับโอ้โห ขึ้นออกไปแล้วนะครับนู่นนะครับ โอ้โห ว้าว น่าจะมีไซส์นะครับ โอ้โห ไปแล้วครับโอ้โหไอ้บ้า หายขนาดนี้นะครับไม่โดนนะครับ โอ้ เก่งเก่ง โดนครับโอ้โหเป็นปลาตะเพียนนะครับ โอ้โห ตัวนี้แน่เลยครับมากวนฮะ อึ๊บอ๊บหลุดไปแล้วนะครับ โดนแล้วครับ อือ อ๋อเป็นปลานิลนะครับเกี่ยวข้างมานะครับ ผมไม่มีที่ตักนะครับ โอเค ปลานิลไซส์สวยนะครับ เกี่ยวข้างมานะครับ โอเค โดนครับ โอ้ปลานิลอีกแล้วนะครับ อึ๊บ อึ๊บ ยกเลยครับ อืมท้องใหญ่มากเลยนะครับ ดูที่หัวนะครับ ตอกอยู่นะครับ โอ้ย จมแล้วครับ โดน โอ้ย โอ้ย อุตส่าห์รอให้เข้าปากนะครับไม่เข้านะครับ เต็มเต็มหางนะครับ ใสสวยเลยนะครับ เอ้ย โอ้ยลำบากนะครับไม่มีที่ตักครับ ยกเลยครับฟุบโอเค อุ้ย อุ้ย ติดหางนะครับ ไหวไปแล้วนะครับหลุดมือนะครับ โอ้ย ไปหาใหม่ครับหาใหม่หาใหม่ มีอาการครับ จมแล้วครับโดนครับ โอ้โหเป็นปลานิลนะครับ ปลานิลนะครับไซส์ประมาณครึ่งโลได้ครับ อุ้ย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  ยกเลยครับ อุ้ย โอ้ ห้าหกขีดได้นะครับตัวนี้ ใสสวยเลยครับ อู้โดนครับ ตะเพียนนะฮะ อ้าว หลุดไปแล้วครับ <laughs> โอ้ย โอเคครับวันนี้ก็จบลงแล้วนะครับสำหรับการสาธิตการตกปลาแบบหลิวเปอะนะครับตอนนี้ก็ หกโมงเย็นแล้วนะครับมาดูปลากันครับ ปลาที่ได้วันนี้นะครับ นี่นะครับ เยอะพอสมควรครับ ประมาณสิบตัวได้นะครับ ขอบคุณนะทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ด้วยนะครับ ยังไงช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หลิวปีศาจด้วยนะครับ คลิปหน้าหลิวปีศาจจะไปที่ไหนอีกนะครับติดตามชมกันแล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้หลิวปีศาจขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ